ออมเงินเป็นของขวัญให้ลูกที่ไหนดี คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาแหล่งเงินออมให้ลูกเพื่อจะเป็นของขวัญให้ลูกตอนเรียนจบ จะได้มีเงินสักก้อนหนึ่งไปดูแลตัวเองหรือว่าต่อยอดทำธุรกิจที่เขามีความฝันนะคะ ซึ่งจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเงินเก็บตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเขา ระหว่างมีกับไม่มีแน่นอนว่าการมีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งอะช่วยเขาได้มากกว่าในการเริ่มต้น ซึ่งวันนี้ฟ้าจะมารีวิวนะคะ แหล่งเงินออมที่ชื่อว่า เอ เอ Wealth Max ซึ่งเป็นแบบประกันที่สามารถเลือกระยะเวลาในการออมได้ และสามารถเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการการันตีผู้ชำระเบี้ยไปตลอดอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่ง เอ เอ Wealth Max นะคะ ก็จะเป็นประกันควบการลงทุนค่ะ สมมติว่าเราออมปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเลือกทุนประกันได้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาท ในขณะเดียวกันแผนนี้ฟ้าก็ได้มีการแอดในเรื่องของความคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยเข้าไป ซึ่งทำให้เบี้ยประกันเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ปกครองนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะคุ้มครองกรณีที่ผู้ชำระเบี้ยหรือว่าผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เกิดว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรง เสียชีวิตหรือทุพพลภาพไม่สามารถกลับมาทำงานได้ตามเงื่อนไขเนี่ยบริษัทประกันก็จะเข้ามาชำระเบี้ยประกันให้ต่อเนื่องจนน้องครบอายุ ยี่สิบห้า ปี ดังนั้นหมายความว่าแผนเนี้ยจะมีการการันตีแน่นอนว่าเงินออมที่คุณพ่อคุณแม่ได้วางแผนไว้จะถูกส่งต่อไปถึงลูกไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ไหนก็ตาม ซึ่งพอฟ้าแอดในเรื่องของความคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยนะคะ ก็จะมีเบี้ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาท ดังนั้นเบี้ยรวมต่อปีของน้องเพศชายอายุศูนย์ขวบจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาท ยกตัวอย่างหากเราเลือกแผนออมอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี เราจะได้รับโบนัส สองเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันหลัก ก็คือเบี้ยประกันแสนสองตัวนี้นะคะ ปีละ สองพันสี่ร้อย บาท ตั้งแต่ปีกรมธรรม์ที่ สิบ เป็นต้นไป และเมื่อชำระครบ ยี่สิบ ปี ในปีที่ ยี่สิบ จะมีการรับโบนัส Power Up หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันหลัก นั่นก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งโบนัสอันนี้จะจ่ายแค่ครั้งเดียวในปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบ และเมื่อครบ ยี่สิบห้า ปี มูลค่ากองทุนที่น้องจะได้รับหากผลตอบแทนประมาณการอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จะมีมูลค่าอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสน กว่าบาท หากอัตราผลตอบแทนประมาณการอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีมูลค่ากองทุนอยู่ที่ประมาณ สามล้านห้าแสน กว่าบาท ในขณะที่เบี้ยรวมทุกอย่างตลอด ยี่สิบห้า ปีอยู่ที่ สามล้านสี่แสน กว่าบาท จะเห็นว่าเงินที่น้องจะได้รับขึ้นอยู่กับมูลค่าของกองทุนณปีที่น้องถอนออกมา ดังนั้นเนี่ยมันสามารถขึ้นลงตามภาวะตลาดได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่การออมในรูปแบบอื่นทำไม่ได้ก็คือ สินค้าตัวนี้มีการการันตีการออมอย่างต่อเนื่องไปจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปี หากกรณีที่ผู้ชำระเบี้ยหรือคุณพ่อคุณแม่มีการเสียชีวิต ทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร หรือว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรง อย่างที่บอกว่าบริษัทประกันก็จะเข้ามาออมให้น้องต่อเนื่องไปจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ซึ่งการออมให้ลูกก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการการันตีความสบายใจของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สนใจออมให้ลูกรูปแบบนี้ก็ทักมาขอรายละเอียดได้นะคะ